สบายดีทุกคนสาวหลากับพามาเลาะตลาดเช้าอีกแล้วเนาะทุกคนเนาะ อ้าถั่วหลายขนาดเลยหมักละสิบห้าพันจ้า เพิ่นยังปิ้งอยู่เนาะเพิ่นขายปิ้งปลา สิได้ปิ้งเป็ดก็ฮอดบ่มี
เป็ดก็มีเด้อหมูก็มีไก่ก็มีเด้อพี่น้องเอ้ย
ปลาเป็นแต่แซ่บอีหลีเนาะไม้เท่าไหร่หาไม้ละสิบห้า
สิบสิบห้าสิบสิบห้าจ้าราคาจ้า
หลายราคาเนาะตลาดเช้าจ้ามาซื้อซอยเพิ่นได้เด้อ
เด้อมาซื้อซอยหน่อยเด้อ
จ้าป้าเครื่องขายหลายเด้อมีทั้งปิ้งปลาปิ้งหยังก็มีครบจ้า กบกระปุกละเก้าพัน
เรียกซื้อซอยนี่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 มาเดียวเนี่ยบ่ ซื้อซอยเนี่ยยังมาทายหลายซื้อซอยนี่
กุ้งอันละสิบบ่นี่
แม่สิบพัน
จักสิซื้อซอยหยังได้เจ้ใช้มะกล้วยแซ่บฮะ
ยัง
<laughs> มันมันยังบ่สุกบ่
มันยังไม่ได้ค่ะมันเป็นเขา
น่ะ เอามาขายด้วยแหละเนาะ
กล้วย
กล้วยชุกเขียวธรรมชาติบ่เดี๋ยวสิซื้อซอย อยากกินอยากกินอยู่ เอาเอาตัวแซ่บๆเด้อมาค่ะ
เลือกเอาเลยเนี่ย
ถั่วมัดละแปดจ้าเฮาซื้ออะไรกิน <laughs> แป๊บหนึงแล้วสิ ไม่ต้มมัดละสิบจ้ากบพูดละ เจ้า
ถ่ายถ่ายเรื่องกิโลเขากินหมดวางบนทันเขา
อืมกิโลจักโต
เว้ยบางหลายๆ
จักโตสิบฮะ
บางหลายๆ
สาวโต
ยังอ่อนบ่ อ่อนเขา
กองละสิบจ้า
จานลาย
มื้อหน้าเด้อเจ้
เลยชุดตลาดที่บ้าน
จ้า คนกะหลายจ้า น้ำไม่ต้มห้อยละหา
อีกแม่เอาเงินทางไปนุ่มนี่
ก้อยเด้อ
พัน
ทงละสิบพัน
สองพันไปก่อน
ว่าเทาก็งามอีหลีเนาะ
เขาน้ำหัวได้
เป็นตาอยากอีหลี หากบ่มีเวลา <laughs> อ่ากบหลายอีหลีเนาะโลละเจ็ดสิบจ้า
ฮะเอามาแต่นาเฮาได้แม่แซ่บได้ทอดน้ำมันได้แม่
อืมนาเราเองเป็นแต่แซ่บเลยฮะเนาะ
มามามา
จักสิซื้อหยัง
มาต้ม
ยังบ่อยากมื้อหน้า
ถั่วได้ละกองเดียวซ้ำเหมือนสักวะ
<laughs> เฮาซื้อแล้วเฮ็ดเพืองฮะ โลเท่าไรโลละแสน
แล้วแล้ว
หืมโลเก้าสิบ
ขายเครื่องเด้มาไปขายเครื่องกับแม่สวย
มันเขียบโลละสี่สิบ
โลสี่สิบสามสิบ
อ้าวคือถูกแท้
คืออ่ะอืมสามสิบ คือเอา
น้ำหวานก็มีจ้าถุงละสิบพัน ป้าคือขาวงามแทนทำไมต้มฮะ
แกงมาเนี่ย
กองละสิบพันงามไปเลย เมื่อมันงามแบบบริแกงเนาะ
อ้าวแกงแล้วนะมื้อนี้มันงามแล้วนะโย
คักอีหลี
ไว้เอาเช้า
ป้ามาพ่อไม่เฒ่าอีกแล้วสบายดีเด้อไม่เฒ่าเด้อ
เจ้าเจ้า
อ่าได้เฮ็ดปวกเฒ่าเนาะคือผู้ขายอีหลีเนาะนี่ <laughs> เฮ็ดปวกออกอีกแล้วจ้าแสนหนึ่งเนาะนี่เนาะ
สองแสน
หืม
สองแสน
สองแสนจ้า เฮ็ดปวกเฮ็ดปวกคือสิออกสุดท้ายแล้วบัดนี้
สุดท้าย
สุดท้ายจ้า สามละสองแสน อันนั้นห้าสิบพัน เอียน
ซื้อเลยมาหุงนะ
เฮาซื้อแล้วเฮาไปตลาดห้วยไร่มื้อนี้กุ้งอันละสิบจ้า
หาพันมีแต่ยอด
กองละสิบหน่อไม้
นี่
น้ำเท่าพี่มะ ก็หลายอีหลีกบแล้ว เฮ็ดปวกตาบ
มาเด้อกินปลากระป๋องกับข้าว
ปลาเป็นแต่แซ่บแท้นะบ่ได้อุ่นบ่ บ่ได้อุ่นบ่ ปลาปลางามอีหลีเนาะ ห่อสุ่มสิบพันจ้าปลานี่มันหาสิบแม่นบ่ ปิ้งละเศร้าจ้าปิ้งหมู ห่อส้มสามห่อสิบส้มหมูป่า จักสิเอาหยังมื้อนี้ เลาะเบิ่งก่อนจ้า <laughs> อ่าหมกกล้วยหลาย
ไม่มันส้มไว้ตัวเก้ามันหวาน
นะแม่นความเจ้า
หาได้สามสิบนะ สามสิบ
มีเท่าไรมากล้วยฮะ
อันนี้บ่สิบพันเออ เออสี่สิบเจ้า
มีละสิบพัน
อันนี้ค่ะมา สี่สิบนอหาสิบมันชื่อ
ให้ติดต่อว่าแนวใด
ฮอดจิบก็ได้ตี
หอยหอมจ้า โลละเจ็ดสิบ โลแลนก็มีเนาะ
เอาที่พันเลยบ่เอาแต่นั่นแหละ
ป้ามาพ่อเจคนสวยคือหากระพ่ออยู่ผู้บ่เจ
โอ้ย เอาอยากยำอีช่างเพิ่นกับบ่มีย่อเพิ่นกับบ่มีสิไปเฮ็ดยำกิน
เมื่อนี้มาซื้อหยัง จ้า
สิไปใส่อันน้ำยำอยู่หั่นซะป้าเข้าไปกินน้ำกัน
จ้า ยำไวๆเด้อ
โดยโดย เอานั่นแหละจะเอาน้ำจิ้มให้น้องถุงหนึงโอเคใส่สิบพันให้ลายโลดเนาะไอ้บ่บ่เห็นในพวก
ป้าเห็ดเพืองงามบริโลละแสน
ซื้อมานไว้
ซื้อแล้วมื้อเช้านี้ไปตลาดแล้วนะ มื้อหน้างามคักอหลี เห็ดเพืองธรรมชาติตัวนะ ป้ามาพอมะกอ
เก้าโมงเลยนี่กะ
มะกอกับหอยเดือจ้าโลละสี่สิบมะกอหอยเดือโลละห้าสิบ มากระบกก็มีจ้ะทุกคน
เข้ามาเด้อจ้าเข้ามาเด้อ
จ้า หัวปลาก็มีขี่ปลาก็มีส้มปลากับปลาไปแต่แซ่บอีหลี
ปลาเก็ต
ขายแต่ส้มปลาเนาะมื้อนี้ ปลาเก็ดสงสัยอันนั้นเลยเนาะ
แซ่บนะ
<laughs>
เฮ็ดหางแซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บกว่าปลาหนังอีกได้
โลละสามสิบยังบ่ลงอยู่เนาะปลาเนาะ มีแต่ขึ้น เงินลงผัดเครื่องขึ้น
ปลามันบ่ลงแล้วมันสิเบิดแล้วปลามันสิมันสิเศร้าลงแล้ว
ปลาหนังโลเท่าไหร่ซะ
ห้าสิบ
เอาไปอันนั้นคือสิแซ่บเนาะ
จุ่ม
โลละห้าสิบปลาหนัง
เห็ดจุ่มเห็ดมกได้เห็ดกิน
แซ่บซะบ่
แซ่บจุ่มเฮาก็มีแต่จุ่มปลานี่
หอยจ้า กล้วยน้อย กล้วยน้อยยังกินอยู่ฮะก็กินเบิดมื้อวานนี้มื้อหนา ตัวนี้น้อยน้อยน้อยกว่ามื้อนั้นไปจักเนาะ
เข้าถูก
น้องงัว แสนหนึ่ง อยากกินอยู่ใดนี่ฮะน้องงัวนะ อ่าคลิปนี้ใช่ละขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะ